ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พีเคนะคะ
มะนาวค่ะ
ค่ะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้จุดศูนย์กลางจะเกิดที่ประเทศเมียนมา แต่ว่าก็ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบนะคะ อย่างที่คนไทยไม่เคยเคยพบเคยเห็นมาก่อน ดังนั้นวันนี้พี่พีเคกับน้องมะนาวจะมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเพื่อรับมือกับเหตุแผ่นดินไหวนะคะ
ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนที่เกิดแผ่นดินไหวอะค่ะ เราไม่สามารถคาดการณ์เหตุการณ์ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเรียนรู้และปฏิบัติได้ก็คือ วิธีรับมือที่ถูกต้องในการเกิดแผ่นดินไหวค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่พีเค
ค่ะ ถ้าเราเริ่มแรกเรารู้สึกว่าพื้นสั่น อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องตั้งสติก่อน หายใจลึกๆ แต่ความเป็นจริงเป็นยังไงคะ ทุกคนมีสติกันหรือเปล่า
ทุกคนไม่มีสติกันเลยค่ะ วันที่เกิดเหตุ วันที่เกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่หนูเห็นนะคะ คือทุกคนวิ่งหนีกันอลหม่านมาก มันจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบอุบัติเหตุก่อนที่แผ่นดินไหวมันจะเกิดขึ้นอีกค่ะพี่
ค่ะ เพราะฉะนั้นมาดามปุ๊กว่าไงคะ เมื่อวานที่เกิดเหตุ
ตอนที่เกิดเหตุนะคะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ก็รู้รู้สึกแค่ว่าเอ๊ะทำไมรถเอียงคิดว่าเอ๊ะเราไปเหยียบตะปูหรือเปล่ายางแบนหรือเปล่าอะค่ะ
ค่ะ แล้วมาดามอ้อนล่ะคะ
ค่ะตอนนั้นก็พอดีอยู่บนอาคารสูงอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าพื้นมันโยกเยกก็เลยคิดว่าตัวเองอะจะเป็นลมหรือเปล่าบ้านหมุนหรือเปล่า
ค่ะ ก็เท่าที่สอบถามมานะคะ ส่วนใหญ่ Gen X เนี่ยพอเจอเหตุการณ์แผ่นแผ่นดินไหวเนี่ย ก็อันดับแรกเราจะคิดว่าตัวเองบ้านหมุนหรือเปล่า แล้วของน้องมะนาวอะคะ
เจนวันรู้สึกน้ำตาลตกค่ะ เหมือนทำงานเยอะเกินไป
ค่ะ
เลยโลกมันหมุนเลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าเรากลับมานะคะ ก็คือเมื่อเราตั้งสติหายใจลึกๆแล้ว ถ้าอยู่ในบ้านนะคะ อย่าเพิ่งรีบวิ่งออกจากบ้าน เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุมีของหล่นใส่นะคะ ดังนั้นให้ถ้าเราอยู่ในบ้านให้เราหาโต๊ะ ที่แข็งแรงแล้วก็มุดเข้าไปอยู่ภายภายใต้โต๊ะนะคะ หรืออย่าอยู่ใกล้กับตัวที่เป็นกระจกหรืออยู่ภายใต้ของอย่างเช่นโคมไฟนะคะ เพราะพี่เห็นหลายๆคลิปที่ส่งมาเนี่ยทุกคนเป็นห่วงเป็นจะเป็นห่วงโคมไฟแชนเดเลียกันหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงโคมไฟนะคะ ให้ห่วงตัวเองก่อน แต่ถ้าเราอยู่ในตึกสูงทำยังไงคะ พอเราอยู่ในตึกสูงเราควรต้องรีบหาทางออกให้เร็วที่สุดให้เราใช้บันไดหนีไฟนะคะ อย่าลงลิฟต์เป็นอันขาด แล้วก็พยายามอยู่ห่างจากสิ่งของที่เสี่ยงจะเกิดการแตกหักหรือว่าตกหล่นลงมาหรือว่าล้มทับเรานะคะน้องมะนาวมีอะไรเพิ่มเติมคะ
ค่ะ สิ่งที่จะฝากเพิ่มเติมนะคะ คือต่อให้เราอยู่กลางแจ้งค่ะ แต่เราก็ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยตัวเองคือ อยู่ให้ห่างจากเสาไฟฟ้าค่ะ หรืออยู่ให้ห่างจากสายไฟ หรือกรณีที่เราขับรถอยู่แล้วเกิดการสั่นไหวของแผ่นดินใช่ไหมคะ เราก็ควรจอดรถให้นิ่งค่ะ แล้วก็อยู่ในรถจนกว่าแผ่นดินจะแผ่นดินไหวจะสงบนะคะ
ค่ะ สิ่งที่เราต้องตระหนักอีกเรื่องนึงคือหลังหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยจะมี after shock ตามมาเป็นระยะระยะนะคะ เพราะฉะนั้น after shock อาจจะมีหลายครั้ง หรือแม้แต่ณวันนี้อาจจะมี after shock ก็ได้ค่ะ เพียงแต่เราอาจจะไม่รู้สึกตัว แล้วก็ แต่ความรุนแรงของ after shock เนี่ยจะไม่เท่ากับแผ่นดินไหวครั้งแรกนะคะ ดังนั้นเราอย่าเพิ่งกลับเข้าไปในอาคารที่ที่เราพักอาศัยหรือที่เราทำงานอยู่ เราก็มีคำแนะนำมาให้เบื้องต้นนะคะ เมื่อเราออกจากอาคารมาแล้วให้เราสังเกตคนรอบตัวว่ามีใครบาดเจ็บไหม ถ้ามีใครบาดเจ็บก็ให้เรา แยกเขาออกมาปฐมพยาบาล แล้วก็พอเราออกมาแล้วอย่าพยายามไปอยู่ใกล้สายไฟสายไฟฟ้าที่ขาดนะคะ หรือไปรวมตัวอยู่ในสถานที่ที่อันตรายอย่างเช่นปั๊มน้ำมัน ในระหว่างที่เราติดตามข่าวสารหรือรอคำสั่งจากทางหน่วยงานรัฐบาลหรือเรารอการอนุญาตให้เข้าพื้นที่จากเจ้าของอาคารต่างๆเนี่ยเราก็ควรจะติดตามข่าวสารเป็นระยะระยะแล้วก็อย่าเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะ แล้วก็ขออีกเรื่องนึงก็คืออย่าไปเป็นไทยมุงนะคะ มุงดู ตามตึกต่างๆที่มันเสี่ยงแล้วหรือว่ามันอันตรายนะคะ แล้วก็เมื่อเรากลับเข้าไปภายในอาคารได้หลังจากที่หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของประจำอาคารนั้นเขาอนุญาตให้เข้าพื้นที่ได้ ก็ให้เราใส่รองเท้าหุ้มส้นเพื่อป้องกันการบาดเจ็บแล้วก็หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอาจจะไปเตะเศษหินเศษปูนหรือไปเหยียบกับเศษตะปูต่างๆ พอเราเข้าไปภายในอาคารได้นะคะ ให้เราสำรวจระบบไฟฟ้า ระบบประปาหรือว่าแก๊ส แต่ขออย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนอย่าจุดเทียน อย่าจุดไฟแช็กเพราะมันจะเสี่ยงให้เกิดประกายไฟได้ ทีนี้เมื่อเราเข้าไปภายในอาคารแล้ว เราจำเป็นต้องการที่จะหยิบทรัพย์สินก็ขอให้หยิบทรัพย์สินที่จำเป็นจริงๆออกมาก่อนนะคะ แล้วถ้าเราไม่มั่นใจภายในอาคารของเรา เราพบว่ามันมีกำแพงหรือผนังที่ชำรุดที่เสี่ยงที่จะพังก็อย่าไปเข้าใกล้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ทางคุณยีนมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ เนื่องจากคุณยีนเป็นวิศวกรโยธาประจำบริษัทค่ะ รบกวนให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
อ่าได้ครับอ่าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในบ้านหรือว่าคอนโดแล้วเราเห็นว่าผนังเรามีการแตกร้าวโอ้แตกมันน่ากลัวอย่างเลยไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันจะถล่มหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าทีเนี้ย ผมแนะนำว่าเราควรไปหาวิศวะหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยเขาให้เขาเข้ามาตรวจสอบดีกว่าเราจะลองดูตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับหรือว่าตามโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้เพราะว่าบุคคลเหล่านี้หรือบริษัทเนี่ยเขาจะทำงานเกี่ยวกับด้านเนี้ยมานานแล้วเขาน่าจะชำนาญการกว่าเรา อ่าทีเนี้ยเขาน่าจะให้คำแนะนำเราได้นะครับอ่าเราลองติดต่อหรือลอง เสิร์ชหาสอหาดูแล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณคุณยีนมากค่ะค่ะทีนี้เมื่อตามที่คุณยีนแนะนำเนี่ยเราก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมอื่นๆนะคะพี่ พี เค เนี่ยมีความเห็นว่าคือด้วยความที่ภัยแผ่นดินไหวต่อถึงแม้ว่ามันจะนานๆเกิดขึ้นทีเนี่ยทางพี่ พี เค แนะนำให้ทำกรมธรรม์ประกันภัยไว้นะคะภัยแผ่นดินไหวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นความคุ้มครองที่เป็นคือเป็นความคุ้มครองมาตรฐานที่อยู่ภายใต้กรมธรรม์อัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งมีลิมิตอยู่ สองหมื่น ซึ่งเราสามารถขอซื้อเพิ่มได้ แนะนำให้ทำประกันค่ะ เพราะว่าเบี้ยประกันภัยอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างถูกนะคะเอ่อถ้าเป็นคนที่มีกรมธรรม์อยู่แล้ว ทางมาดามปุ๊กมีความเห็นเพิ่มเติมหรือว่าแนะนำอะไรได้บ้างคะ
คือถ้าท่านนะคะมีกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยในกรณีที่สมมติว่ากู้ซื้อบ้านผ่านธนาคารให้ติดต่อไปที่ธนาคารที่ท่านยื่นกู้ธนาทางธนาคารจะให้คำแนะนำว่าให้โทรไปที่เบอร์ประกันภัยเบอร์ใด ให้ให้เอ่อถ้าจำเลขกรมธรรม์ไม่ได้ให้แจ้งชื่อแจ้งเลขที่บัตรประชาชน บริษัทประกันภัยจะดึงข้อมูลและให้คำแนะนำในเบื้องต้นเช่นให้ถ่ายรูปความเสียหายไว้และจะมีเจ้าหน้าที่เซอร์เวย์ติดต่อเข้าไปนะคะ
ค่ะ ก็ตามที่มาดามปุ๊กแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแจ้งไปที่บริษัทประกันภัยแล้ว บริษัทประกันภัยจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ หรืออาจจะเป็นผู้ประเมินวินาศภัยคนกลางก็อย่างพี่พีเคนะคะ พี่พีเคเนี่ยก็เป็นผู้ประเมินวินาศภัยเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุต่างๆ ก็จะให้คำแนะนำกับผู้ประกันภัยณสถานที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีกรมธรรม์ควรทำยังไงคะ
กรณีที่เห็นปัญหานะคะ คือปัญหาของลูกห้องค่ะ นิติบุคคลหรืออาคารชุดต่างๆค่ะ ที่เขาจะมีผู้อยู่อาศัยใช่ไหมคะ ลูกห้องเขาจะวิตกกังวลกันมากว่า ว่าตัวเองเกิดความเสียหายแล้วจะทำยังไง เพราะตัวเองไม่มีกรมธรรม์ทีนี้ค่ะ ลูกห้องของนิติบุคคลสามารถเคลมประกันได้ค่ะ โดยการติดต่อไปที่นิติบุคคลค่ะ สอบถามว่านิติบุคคลนะมีกรมธรรม์ที่จะคุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบนี้ไหม เพราะถ้ามีเราก็สามารถส่งเรื่องให้นิติบุคคลดำเนินการแทนเจ้าของห้องชุดได้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็หวังให้ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็รบกวนน้องมะนาวช่วยให้เบอร์เพิ่มเติมฉุกเฉินด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเบอร์โทรฉุกเฉินที่ให้ข้อมูลนะคะ หรือให้การช่วยเหลือคือ สายด่วนแผ่นดินไหวค่ะ หนึ่งหนึ่งแปดสอง กดศูนย์ กดสี่ค่ะ หรือโทร ศูนย์สอง สามหกหก เก้าสี่หนึ่งศูนย์ และ ศูนย์สอง สามเก้าเก้า ศูนย์เก้าหกเก้า ค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ศูนย์สอง สามเก้าเก้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ หรือเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า ค่ะถ้าใครต้องการสอบถามข้อมูลหรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อที่เบอร์ข้างต้นที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เพราะว่ามีทั้งผู้บาดเจ็บ แล้วก็มีทรัพย์สินที่เสียหายหลายๆที่มาก ซึ่ง เอ่อ ต้องบอกว่าพี่ พี เค เนี่ยก็ไม่เคยเจอมาก่อน เพราะฉะนั้นก็ฝากให้น้องมะนาวให้กำลังใจกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ บุคลากรทุกหน่วยงาน และก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ ที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และขอบคุณและขอบคุณน้องๆ เคนายนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ขอฝากมาดามอาชาค่ะ วันนี้มาวันนี้มะนาวเอาครีมอเนกประสงค์มาให้มาให้ทางผู้ชมได้ดูค่ะว่าเรามีครีมอเนกประสงค์นะคะ มีทั้งครีมแล้วก็มีมีดค่ะ ที่จะสามารถช่วยบรรเทาการ เราจะใช้
ใช้งานต่างๆ
ใช้งานต่างๆใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีนะคะกว่าเราจะรอช่างหรือว่าอะไรเนี่ยเอ่อเราสามารถทำอะไรได้เองก็ทำได้นะคะ โดยมีเครื่องมืออเนกประสงค์จากมาดามอาชาซัพพอร์ตวันนี้พี่พีเคก็ขอฝากค้อนอเนกประสงค์มาดามอาชาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็กระทัดรัดพกง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริง ใช้ตอกใช้งัด แล้วก็มันก็จะมีใบมีดต่างๆ ซึ่งสามารถติดตามสินค้าได้จากช่องทางของมาดามอาชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook มาดามอาชาเอ่อ YouTube มาดามอาชา
อื มค่ะ
แล้วก็ TikTok มาดามอาชานะคะ ส่วน ไลน์ ก็จะเป็นอาชา Official Shop นะคะ
อืม
หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ วันหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ